มันก็จะ
อันมันเลิกกว่านี้จังหน่อยอ่ะ
เหินไปเรื่อย
ถ้าเราตัดตัวนี้
โอ้คือ
ตัดตัวนี้เอาให้
ตัวตัวเนี่ยแฮงแฮงบ่ได้กว่าตัวนั้นแม่นบ่
ๆครับ
ใจได้คาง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  จังหน่อย
เพราะหน้าดินมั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 นน้อยมันน้อยเกิน
เก็บ งาน
ตรงนี้หน้าดินเยอะอยู่
เลิกจังหน่อยก็ตัดตัวปุ่น
ให้แต่มันเท่านั้นก็ได้นะเท่าตรงน้ำมันนะ
แต่เดี๋ยวปิดโม่เอา แต่ตัวนี้สิเก็บให้เพิ่นก่อนนี่เก็บ
หาหม้องเทตมแม่นบ่คะปะตานี่
ตัวนั้นแต่ว่าเพิ่น
ถ้าอยากได้ลึกถ้าอยากถ้าจะเอาลึกก็ต้องหาที่เทตมอะครับ
กันพี่ยาวตมออกอืม
ถ้าถ้า
อ๋อ
แมนครับ
ลึกต้องหาที่เป็นตมเหรอ
มันจะลึกลึกมันจะดีกว่าใช่ไหมคะมันจะดีกว่าดีกว่าถ้าแบบนี้ก็คือเสียอยู่แบบนี้เลย
แมนครับเพราะว่ามันจะเก็บน้ำบ่ได้มันก็อยู่จังซี่แหละครับมันจะเป็นบวก
มันจะเก็บอะไรไม่ได้อ่าสรุปคือมาถึงนี่แล้วก็คือต้องให้มันเป็นสระสระที่มีน้ำ
แมนครับ
นี่มันลึกกว่านี้เท่านั้นก็ได้อยู่เท่านั้น
โอเค
อืมประมาณนั้นเนาะ
ก็ได้อยู่ นั่นแหละ
จานประมาณนู้นอ่ะ
นั่นแหละ
อืมให้แต่เอาโค้งๆนี่ออกเนาะ
มันลึกได้ก็หักเองหักดูแค่นี้ยังหักเลย
อ๋อมันมันจะซอลงมาเรื่อยๆจังซี่ป่ะคะ
อืม
ครับ
โอเคเอาเอาเสมอกับตัวนั้นก็ได้ค่ะเอาเสมอกับตัวนั้นแต่ว่าหาที่เทตมเนาะ ตมแค่ข้างหลังนี่ได้ไหมเนี่ย
ฝาเทได้ปะ
อันนี้ให้เบียงมาได้อยู่ให้เบียงนี่มานี่ได้อยู่
เวียงได้ปะ ต้องฟีนเอานะ
ได้ไหม
ฮะ
ฟีนเอานะ
นี่เหรอ
ต้องเวียงนะ
แล้วเราต้มนี่มันมีผลเสียกับหน้าก็อย่างบ่คะอ่ะต้มเนี่ย
ต้องถามป๋า
เอ่อป๋า
ปรึกษาป๋าครับ
เพิ่นจะเทตม
แล้วแล้วต้มนี่มันมีผลเสียอะไรกับนาเราไหม
แบบ
บ่ครับไม่หรอก
มันก็แค่ต้มต้มก็ใช้ทำนาเหมือนกันเนาะ
เวลา แต่มันสิสูงได้ล่ะกันได้ไปอ่ะ
อ่ะเหรอ
เออ
แมนครับ
มันจะสูง
ตอนนี้เครียดนะครับ เพราะว่ามันไม่เป็นสายให้เขา
มันเยอะใช่ไหมคะ
มันเยอะอยู่
เยอะอยู่ครับเยอะเลยล่ะครับ
อยากจะได้
ครับ ไม่มีถุงเสียนะ
ตอนนี้มันบ่เป็นสระครับ
เอ๊ะตอนตอนใจมั่นใจไหมดู มั่นใจไหมล่ะ
ต้องเก็บสระแล้ว ดูอะ ดินสมองทั้งนั้นเลยนะ นี่ปลาไหลดิวะบ่แม่น
ได้กินคาร์ดไหมได้กินคาร์ดไหม
มันบ้านเดียว ที่บ้านแค่ห้าสิบเซนไหนเนี่ยจากที่จ้องบ้านสระจรัว มันเกิดอันนี้มันอ้อยเก็บเลย
พี่ไม่ต้องมา
ไม่ได้จริงๆอ่ะดูอะมีแต่โคลนอ่ะ
มันอ้อยเก็บขอบตราด้วยในข้างๆมันเอาขึ้นมองเก็บอ้อยกี่
ยืนใกล้ๆกันแล้ว
จะเหลือหรือมองอ้อย
มา แปดสิบเที่ยวเองนะ
เอออ้อยไปลูกข้างๆบ้านแต่ๆก็อ้อยเก็บกันได้รูปตรากี่นะ
เฮ้ย
ยกจากที่อ้อยจุดมองอ้อย
สิบเที่ยวเองนะมันสิบเที่ยวเอง อยากเข้ากล้องเหรอ
ว่าตาตาเขาอาเก็บครบ
นั่นไหม
ตัดนะอย่าตัดนะ
อันนี้อ้อยเก็บ มันขึ้นตัวนี้นะ
ให้มีหน้าเข้ากล้องหน่อยวะ
อ่าอะไร
สวัสดีครับอยู่กับแซมวิ่งนะครับ
มารู้ผมตาก็จุดมองอยู่
คิดว่าเป็นนักข่าวเหรอ
เดินมาเดินผ่านครบเลย
ไอ้มาตรงบางเซอยู่
ก็เลย
เอ๊ะประมาณเลยkita
เขา เอา เออ
kita จำมือดูกี่มือสันเนี่ยแต่ได้นี่ประมาณแน่นอนเลย
ได้
เพราะว่าเอาไปเทนี้รถไถ ร้านขี้แตกแน่นอนครับ
ต้องมีปลาไหลปะ
มีแต่หาบอกวิ่งมาจากตับปุ๋ย
ยาว
เดี๋ยวจัดปอนจัดให้ครับ เขาแบบสวยๆงามๆนี่ก็จะคล้องเพื่อนบ่นี่ แม่นบ่ครับ
ไปไหลแบบจับไปไหล
ต้มหลายครับ
มันเป็นตมเลยครับ
เป็นดินสมองครับพี่ เป็นต้มอ่ะ
ได้ซ้ำนี่แหละครับ มันไหลมาไหลมาไหลมา
โอ้ไม่ได้เลยนี่
น้ำมันไหล เอาที่ตูนนะเดี๋ยว ตอนนี้เอา
ต้องเก็บสระ แข็งบ่ปะเฮ้ยข้างล่างแข็งเลย
แข็งอยู่อ่ะ เฮ้ยข้างล่าง
ล่างแข็ง
มันก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าล่ะ
โอ้สั่นกลางสั่นสั่นสองเมตรเอาบ่ได้แล้วสั่นน้อยมันก็เอาบ่ได้คือเก่า
แม่น แม่นล่ะ
เขาจะไป แล่นจั่งใดได้
โอ้แล่นบ่ได้คือเก่าล่ะแข็งจังไดก็แล่นบ่ได้เบิ่งว่า
โอ้
ซักซักน้อยๆเนาะ
ช่วงเอ้ย
น้ำเพียนี่ใส่
เกียร์เกียร์แล้วเกียร์เกียร์เกียร์ที่ใส่
มันว่าเฮ็ดจังได๋ อ่าเดี๋ยวผมสิเก็บเลยแหละ เก็บเก็บเป็นรูปตาแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิ จ้างชั่วโมงปีนออกมาอีกเก็บขอบให้ ในรางครับให้มันเป็นรูปตาให้มันเป็นจักหน่อย ครับ
ได้ก็ได้ได้แล้วขอขึ้นได้ไหมล่ะ
เอาไปใช้ประโยชน์มาแน่เนาะครับ ครับ ทีนี้ทียาวไปเจ้าก็ใช้ประโยชน์บ่ได้เพราะว่ามันมันมันตื้นแฮง อันนี้มันสิหักลงไปเรื่อย
แบบนี้มันพังเลยนี่
กระดาษลงใส่
ๆครับ
ไม่ต้องพูด
อันนี้ก็ แม่นอยู่มันก็หักไปเรื่อยหักไปเรื่อยมันเป็น ของ กระดาษลงไป
เดี๋ยวซื้อไปตอนไหน
ครับ ครับแต่มันได้จักสองเมตรมันก็พอได้อยู่เด้ เดี๋ยวกระดาษเดี๋ยวหยังก็พอได้อยู่ อันนี้มันไหลลงมาเรื่อยๆเลยมัน
นี่แหละบ่อหนึ่งกัน แบบเดียวกันเลย น่าจะเป็นเหมือนละพื้นที่เป็น
ครับแต่ว่าทางใต้มันพุดเป็นนี่ล่ะ
ผมว่า แม่น
ครับทางใต้มันตามออก
ว่าฝั่งนี้มันต่ำ
หึ
ตามออก
ต่ำไปนี่มันหักอ่ะน้ำออกน้ำมันไหลเนาะ
เออ น้ำออกแล้ว
ฮะ
น้ำไหลอ่ะ
เขาก็ถอย
น้ำเตกเนาะ
แบบนี้เลยแบบลักษณะเดียวกันเลยคือน้ำไหลว่ะเนาะ
ครับ
เออ
เออ
เออมันไหล
ดูอ่ะ
ดูอ่ะเหมือนน้ำพุเรา
ดินมันสไลด์
เออ
หักแล้วนี่หักแล้วนี่
ว่ายืนแบบนี้อันตรายเหรอ <laughs> เสียว ฮะ
มันก็ได้ตามสภาพเลยครับมันบ่
เฮ้ยเป็นฟ้าหน่อยวะ
ได้บ่ดีคือว่าล่ะเฮ็ดจั่งใดได้
อ่า
เฮ็ดบ่ได้
ดูอ่ะ
ครับพวกผมเฮ็ดงานก็เสี่ยงนำแต่ว่ามัน
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ก็ก็ ครับ
อุ้ยยืนอันตรายมากเลยครับจานปอน ผมก็เสียวหักเลยว่ะ
ไหลแล้วไหลแล้ว
ตอนนี้วิ่งไม่ได้ครับต้องเก็บสระ ต้องเก็บสระอย่างเดียวครับ ไม่รถไถก็ทำงานไม่ได้ หมดเลย
นาย
เอารถไถลงไปดันเลย
ฮะ
เอารถไถลงไปดัน
เออรถไถลงมาดันเลยรถไถมันเบาเนาะ
โอ้ ใช่มันก็ไม่จมหรอก
เอก
ฮะ
เอาแซมย้อนลงไปเบิ่งดูมันเป็นยังไงมันเป็นแต่จมบ่จม
ว้า
ไม่ปอนดินโกยตรงนี้แหละ
ฮะ
รถไถดันมาเนี่ย
เอออะไรดันมาเนี่ย
เออ
มันคือสิ
เออใช่เนาะ
เอารถไถมาเอารถไถมาแซม
ดูดดี มันคือสิดูดดีกลางแล้ว
ไป จังไดแล้วค่อยเอาวิ่นขึ้นเอา
มันกินน้ำทุกลิงเลยเลยเลยนะ ดูว่าคุณไปตั้งเยอะไหลลงมาเต็มรถเลย
พี่ ผมผมมาแล่นไปเทไว้เทไว้เลยบ่
เทไว้
เทไว้ก็ได้แต่ว่ามันก็แล่นไปเครื่องกระบะแล้วก็ไปเทหม้องไหนล่ะ มันก็ตัวนั้นมันก็ตันแล้วเด้น่ะ ครับตัวตัวตัวนั้นมันก็ขึ้นไปเทเครื่องบ่ได้ล่ะ รถไถดันบ่บ่ขึ้นล่ะ มันก็เทได้น้อยๆเดียวมันเทได้บ่หลาย อย่ามันบ่คุ้มค่าเจ้าอ่ะ
ครับป๋า
ขนไป
ป๋า
ขนไป มันก็เสมอกระบะ มันสามารถก็เฮียเบิด
นอกจากว่าป๋า
อืม
ฮะ
ถ้าเขาจะเอานอกจากว่าให้รถไถดันเสยขึ้นไปอ่ะที่เทสักสักสองอ่ะ
บ่แล้วคันเขาเพิ่นสิเอาอีหลีก็ต้องเอาแมคโครไปปิ้นนะ
นั่นแหละ
อืม แม่นแหละ
เออต้องเอาถ้าจะเอาจริงนะวิ่งได้แล้วก็เอาแมคโครไปวิ่งขึ้น
นั่นแหละ
วิ่งไว้ก่อนแล้วให้รถไถแต่ตอนนี้ก็ให้รถไถดัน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 
ใช่
ใช่ไหมปะ
ฮะ
ถ้านั้นก็เอาแมคโครวิ่งไปก่อนแล้วค่อยให้รถไถเราไปเททีละพัก
อ่ะไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ